มาติดตามกระแสไทยลีกครับวันนี้กับโก๋บอลไทยครับวันศุกร์ที่ 6 ตุลาคมนะครับมีทำการแข่งขัน 2 คู่สำหรับศึกฟุตบอลไทยลีก 1 นะครับคู่แรก 19 นาฬิกาไปกันที่ลำพูนครับทีมบ๊วยเปิดบ้านรับการมาเยือนราชบุรีนะครับราชบุรีเป็นทีมอันดับที่ 7 ลำพูน 6 นัดมี 3 แต้มครับนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้ BG เละเทะเลยครับ 0-3 เกมนี้ก็คาดว่าจะใช้ผู้เล่นเดิมๆนะครับอเล็กซานเดร์กาม่าทางเลือกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแนวรับก็จะมีพวกอาลีซิโซโก้นะครับส่วนตรงกลางเนี่ยก็ยังมีหม่องหม่องละวินนะครับโมฮัมเหม็ดออสมันแนวรุกฝากผีฝากไข้ไว้ที่สิโรฉัตรทองครับปีโป้แล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือเดนิสบูเลโรนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนราชบุรีนะครับก็ผลงานดีนะครับ6นัดมี7แต้มอยู่กลางๆตารางอันดับ7นะครับล่าสุดก็เปิดบ้านชนะตราดไป 3-1 เกมนี้สภาพทีมก็โอเคครับแนวรับมีโจนาธานเข็มดีนะครับจับคู่กับอดิศักดิ์อดิศรพรหมรักษ์นะครับเป็นแนวรับส่วนตรงกลางมีจักรพันธ์แก้วพรหมครับตัวกลางคอยปั้นเกมนะครับให้ตัวศูนย์หน้าอย่างสิทธิโชคกันหนูแล้วก็โจวานนี่ซีโอสถิติการพบกันครับในบ้านของลำพูนเสมอกันมา 1-1 ในบ้านราชบุรี ชนะ 1-0 นะครับราชบุรีเอาชนะไปได้ในการเล่นในบ้านสถิติเจอกันของคู่นี้ก็ต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีนะครับหน้าเสือยกมาให้ทีมเยือนเป็นต่อเล็กน้อยแต่ว่า ราชบุรีสถิติในเกมเยือนของฤดูกาลนี้3นัดยังไม่ชนะใครนะครับแบ่งเป็นแพ้2เสมอ1ถือว่าไม่ดีและผมก็เชื่อว่าลำพูน วอริเออร์มีแรงฮึดนะครับในการเล่นในบ้าน นัดนี้จะยันเสมอได้อย่างน้อยนะครับเชียร์ไปที่ราชันโคขาวลำพูน วอริเออร์นะครับ ส่วนคู่ถัดมาครับในเวลา 20 นาฬิกานะครับอุทัยธานีครับโอ้โหผลงานกระเตื้องขึ้นมานะครับทีมอันดับ 12 เปิดบ้านรับของแข็งนะครับวันนี้เจอการท่าเรือครับทีมจ่าฝูง อุทัยธานี 6 นัดมี 6 แต้มนะครับล่าสุดบุกชนะชลบุรีมาได้ 2-0 ก็เป็นผลงานที่สุดยอดของพวกเขานะครับช้างป่าห้วยขาแข้งเกมนี้สภาพทีมกองหลังก็จะมีบรินเนอร์คอยคุมเกมนะครับตรงกลางมีวัฒนาภัยนุ่มนะครับมีพวกจิโรนอามัดนะครับแล้วก็ศูนย์หน้าเนี่ยเป็นอ่องทูริคาโดซานโตสแล้วก็เอมบ้าก็ถือว่าสมบูรณ์ทีเดียวนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนการท่าเรือนี้ไม่ต้องพูดถึงครับโอ้โหตัวให้ใช้งานเนี่ยเยอะมากนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่ง เปิดบ้านถล่มขอนแก่นไป 6-1 นะครับทีมจ่าฝูงวันนี้มาผู้รักษาประตูก็ยังเป็นสุเมธีโคกโพนะครับซึ่งก็ลงแทนสมพรยศที่ยังติดโทษแบนอยู่นะครับ แนวรับจะมีเฉลิมศักดิ์อักขีนะครับมีธนบุญเกษารัตน์ส่วนตรงกลางตัวเลือกใช้เยอะครับเนเกบ้าก็ได้นะครับเป็นพวกบดินทร์ผาลาก็ได้โนบุรุชิมุระที่ลงสนามประเดิมไปในนัดก่อนก็มีสิทธิ์เป็นตัวเลือกเหมือนกันส่วนแนวรุกคาดว่าจะไม่เปลี่ยนนะครับจะเป็นแฮมิลตันซัวเรสแล้วก็ทางฝั่งของบาลอสทาเดลี่นะครับสถิติของคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาในลีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วการท่าเรือช่วงนี้คึกสุดๆไม่มี FC แชมเปี้ยนลีกให้ต้องกังวลนะครับในแมตช์กลางสัปดาห์ หน้าเสือก็เปิดมาให้โอ้โห ทีมเยือนการท่าเรือบังคับชนะ1ลูกนะครับ1ลูกเป็นอย่างน้อยแต่ผมเชื่อว่าการท่าเรือมีดีพออุทัยธานีเนี่ยเป็นทีมที่ เจอทีมใหญ่แล้วมักจะชอบบู๊นะครับเขาก็ไม่ค่อยตั้งรับเท่าไหร่เขาก็เปิดเกมสู้ผมว่าคู่นี้ท่าเรือน่าจะบุกไปเอาชนะได้เกิน1ประตูนะครับเชียร์ไปที่สิงห์เจ้าท่าครับการท่าเรือ และนี่ก็คือการวิเคราะห์ฟุตบอลไทยนะครับในช่วงกระแสไทยลีกช่องกระแสต่างประเทศกับผมโก๋บอลไทยครับ